เที่ยวดูดาวรับหน้าหนาว สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีที่ไหนบ้างเริ่มจุดแรกช่วงฮาโลวีน ประเทศไทยเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาววันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ และเมื่อลมหนาวมาท้องฟ้าแจ่มใสก็เหมาะที่จะดูดาวกันแล้ว ซึ่งงานเทศกาลชมดาวที่ NARIT จัดขึ้นในปีนี้เริ่มวันเสาร์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้ว มีรายละเอียด สิบ กิจกรรมดูดาวที่น่าสนใจทั้งดาวตกไปจนถึงพระจันทร์ดวงใหญ่มากใกล้โลกมากที่สุดของปีนี้ในวันลอยกระทง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ วันเสาร์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เปิดเทศกาลดูดาวรับลมหนาว เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา เป็นการเปิดฤดูกาลดูดาวครั้งแรกของปีในธีม Halloween Starry Night ชวนแต่งกายฮาโลวีนร่วมส่องดาวและวัตถุท้องฟ้าผ่านกล้องโทรทัศน์หลากหลายขนาดท่ามกลางเสียงดนตรีไพเราะขับกล่อมตลอดงาน วันที่ สามถึงสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด Starry Night Over เชียงใหม่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาในธีม Moon Night Party in the Park ชวนเปิดประสบการณ์ดูดาวชมเดือนใจกลางสวนอบจเชียงใหม่กับคาราวานกล้องโทรทัศน์กว่าครึ่งร้อยและหลากหลายกิจกรรมดาราศาสตร์ภายในงานปลายฝนต้นหนาวดูดาวฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายผู้สนใจลงทะเบียนร่วมงานพร้อมดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่นี่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เนริต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช ที เอช สแลช สตอรี่ ขีดในขีดโอเวอร์ขีดเชียงขีดใหม่ วันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันลอยกระทง วันเสาร์ที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า NARIT AstroFest สองพันยี่สิบหก คืนดาวพฤหัสบดีใกล้โลกที่สุดในรอบปีเวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกามหกรรมดาราศาสตร์สุดยิ่งใหญ่ในวันเด็กแห่งชาติ หนึ่ง ปี มีเพียงครั้งเดียวกับการเปิดบ้านอุทยานดาราศาสตร์สิรินธรพิเศษ ช่วงค่ำชวนชมปรากฏการณ์ดาวพฤหัสบดีใกล้โลกที่สุดในรอบปีส่วนภูมิภาคพบกันได้ที่หอดูดาวเฉลิมพระเกียรตินครราชสีมาขอนแก่นฉะเชิงเทราและสงขลา วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า Starry Night Over โคราช เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ณ จังหวัดนครราชสีมา สัมผัสความมหัศจรรย์ของท้องฟ้ายามค่ำคืนกลางเมืองโคราช วันเสาร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และวันเสาร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที เอ็น โอ Open House สองพันยี่สิบหก เปิดบ้านหอดูดาวแห่งชาติบนดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ สัมผัสเทคโนโลยีกล้องโทรทัศน์ขนาด สองจุดสี่ เมตรใหญ่และทันสมัยที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และกล้องโทรทัศน์ขนาด หนึ่ง เมตรชมวัตถุห้วงอวกาศลึกและดาวเคราะห์ด้วยตาเปล่าผ่านกล้องโทรทัศน์ขนาดใหญ่กำลังขยายมากกว่าตามนุษย์ถึง เก้าหมื่น เท่าจัดเพียงสองครั้งปีจำกัดรอบละ หนึ่งร้อยยี่สิบ คน เฉพาะกิจกรรมนี้ค่าสมัคร สามร้อย บาทต่อคน เปิดรับสมัคร หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางเพจ Facebook NARIT สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ ในช่วงไลฟ์เวลา ยี่สิบ นาฬิกาเป็นต้นไป วันอังคารที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จันทรุปราคาเต็มดวงเหนือฟ้าเมืองไทยเวลา สิบแปด นาฬิกาถึง ยี่สิบสอง นาฬิกาชวนชมปรากฏการณ์จันทรุปราคาเต็มดวงสังเกตได้ด้วยตาเปล่าทุกภูมิภาคทั่วไทย NARIT เตรียมจัดสังเกตการณ์พร้อมกัน ห้า แห่งณอุทยานดาราศาสตร์สิรินธรอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่และหอดูดาวเฉลิมพระเกียรตินครราชสีมาขอนแก่นฉะเชิงเทราและสงขลา นอกจากนี้ NARIT Public ยังเปิดดูดาวทุกคืนวันเสาร์ กิจกรรมดูดาวสำหรับประชาชนชมวัตถุท้องฟ้าผ่านกล้องโทรทัศน์ขนาด ศูนย์จุดเจ็ด เมตร และกล้องโทรทัศน์ขนาดต่างๆอีกหลายชนิด พร้อมแนะนำการดูดาวเบื้องต้นทุกคืนวันเสาร์เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย อุทยานดาราศาสตร์สิรินธรอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ พฤศจิกายน พฤษภาคมของทุกปี เริ่ม หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษานครราชสีมาภายในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี มท เปิดให้บริการตลอดปี หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษาขอนแก่นตำบลเขื่อนอุบลรัตน์อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น เปิดให้บริการตลอดปี หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษาฉะเชิงเทราตำบลวังเย็นอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทราเปิดให้บริการตลอดปี หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษาสงขลาตำบลเขารูปช้างอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาเปิดให้บริการตลอดปี